คนและนักเรียนทั้งหมดพระสงฆ์ทั้งหมด ว่าเมื่อวานนี้พูดแล้วครั้งหนึ่ง แต่มาเป็นระเบียบของนักเรียนและญาติโยมปฏิบัติก็ได้ไอ้หนูมือลงก็ต้องดำมือนะมือมือ การเจริญพระกรรมฐานในพุทธศาสนา ก็ถือว่าทุกคนมุ่งความดี ที่ความดีในพุทธศาสนานั้นมีสามอย่างคือหนึ่งทานสองศีลสามเจริญภาวนา แต่ความดีทั้งสองอย่างมีสภาพคลอนแคลนมากคือการให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีก็ต้องมีนะ ถ้าเราทำเฉพาะทั้งสองอย่าง มีการให้ทานด้วยและมีการรักษาศีลด้วยหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างนี้สภาพของจิตไม่แน่นอน นั่นหมายความว่าถ้าเวลาจะตาย ถ้าบังเอิญทุกขเวทนามีมาก เราอาจจะลืมผลของทาน การให้ทาน เราอาจจะลืมศีล จิตใจเศร้าหมองอย่างนี้ถึงแม้ว่าจะมีบุญมากก็สามารถไปอบายภูมิก่อนคือไปนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานได้ แต่ถ้ามีการเจริญภาวนาก็ดี โดยใช้การพิจารณาสังขารร่างกายก็ดี จิตใจจะมีการทรงตัว ถ้าทำจนทั้งถึงฌานสมาบัติคำว่าฌานคือความเคยชิน จิตถ้ามีอารมณ์ว่างจากอย่างอื่น ก็นึกถึงลมหายใจเข้าออกบ้าง นึกถึงคำภาวนาบ้างนึกถึงการพิจารณาบ้างอย่างนี้จิตมีอารมณ์ชินเป็นฌาน ถ้าเป็นอย่างนี้จิตใจจะมีความมั่นคง ในขณะที่ก่อนจะตายถ้าทุกขเวทนามันเกิดขึ้น เราก็จะมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันอาจจะต้องตาย เพราะการตายของเราถ้าจิตใจเศร้าหมองเราอาจจะไปอบายภูมิได้ จิตก็อาจจะหวนกลับมานึกทานการบริจาค สิ่งที่เคยรักษาภาวนาที่เคยทำ อย่างนี้จิตเป็นมหากุศล ถึงแม้จะมีบาปมากมายสักประการใดก็ตามในการก่อน ถ้าตายเวลานั้นเราอย่างต่ำเราก็ไปสวรรค์ อย่างกลางเราก็ไปพรหมโลก ถ้าจิตใจสะอาดถึงที่สุดเราก็ไปนิพพาน ฉะนั้นการเรียนกรรมฐานพระเจ้าทรงแนะนำให้พยายามฝึกจิตให้มีการทรงตัว ให้เข้าถึงฌานคือมีอาการชินชินต่อการนึกถึงด้านความดีที่เราเคยทำอย่างนึกถึงทานการให้อย่างนี้เป็นจาคานุสติกรรมฐาน นึกถึงนึกถึงศีลที่เราจะพึงเคยรักษายังไม่ได้ศีลานุสติกรรมฐาน ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของท่านและบทสวดบทมนต์บทใดบทหนึ่งก็ตามเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน ถ้านึกถึงพระสงฆ์เป็นสังเป็นสังฆานุสติกรรมฐาน ในการเจริญกรรมฐานเราทำทำไมก็ทำให้จิตทรงตัวเราได้ของความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนโรงเรียนพระพุทธธรรมยานเถระวิทยา มีคุณธรรมที่จะต้องปฏิบัติอยู่หลายอย่างอันนี้ต้องจำนะ นักเรียนทุกคนต้องจำให้ได้และปฏิบัติได้ เพราะการเข้ามาอยู่โรงเรียนนี้มีการซักซ้อมกันก่อนแล้วว่าจะยอมรับปฏิบัติได้ไหม ถ้าปฏิบัติได้ก็อยู่ได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้ นั่นก็คือหนึ่งพรหมวิหารสี่ สองสังหวัตถุสี่ สามกรรมบถสิบ แล้วก็สี่วัตบทเจ็ดประการ ก็เป็นว่าวันนี้จะพูดเฉพาะพรหมวิหารสี่ สังหวัตถุสี่กรรมบถสิบ โดยว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดก็คือการเจริญพระกรรมฐานอันนี้ต้องทำ ไม่ใช่ทำแต่เวลานี้เวลาอยู่ที่อยู่ที่พัก เป็นยามว่างใกล้จะนอนก็ฝึกภาวนาไปด้วยพิจารณาไปบ้างภาวนาบ้าง ถ้าจิตมีการทรงตัวดีปัญญาการทรงจำจะดีมากความคิดอ่านก็ดีด้วยปัญญาดี สำหรับพระวิหารสี่ที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหมด เด็กด้วย มีความสำคัญแก่คนทุกคน ที่ต้องการความดี คือคนที่ต้องการเป็นคนให้รู้จักการให้ทาน ก็ต้องมีพรหมวิหารสี่ คนที่ต้องการให้ศีลทรงตัวก็ต้องมีพรหมวิหารสี่ คนที่คนที่ต้องการเดินภาวนาในด้านสมาธิก็ต้องมีพรหมวิหารสี่ จะใช้ปัญญาและวิปัสสนาญาณก็ต้องมีพรหมวิหารสี่ถ้าขาดพรหมวิหารสี่ทุกอย่างเดียวทุกอย่างจะมีไม่ได้ ฉะนั้นพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐานใหญ่ พรหมวิหารสี่มีอะไรบ้างคือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาดิษยาใคร ถึงใครได้ดีพอยินดีด้วยสี่อุเบกขาวางเฉย เมตตาความรักตื่นขึ้นมาเช้าเราก็มีความรู้สึกว่าวันนี้ทั้งวัน เราจะไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับใครทั้งหมด เราจะเป็นมิตรที่ดีของคนในสัตว์ทั้งโลก เราคิดอย่างนี้มันอาจจะเผลอบ้างอะไรบ้างก็เป็นของธรรมดาเพราะอารมณ์มีกิเลส แต่ว่าถ้าคิดบ่อยๆจิตจะมีการทรงตัวจิตจะมีความเยือกเย็น หลังจากนั้นก็คิดถึงข้อที่สองว่าเราจะมีความสงสารคนที่อยู่ข้างๆเราบ้าง คนที่เลิกกับเราบ้างและคนทั่วไปทั้งโลกสัตว์ทั่วไปทั้งโลก ว่าใครก็ตามในโลกนี้ถ้ามีทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยเขามีความสุข ถ้าคิดอย่างนี้จิตใจก็จะแช่มชื่นขึ้น แล้วต่อไปก็มีคนตั้งตั้งความรู้สึกว่าถ้าใครเขาได้ดีเราจะพลอยยินดีด้วย จะไม่อิจฉาริษยาเขาพยายามทำความดีเหมือนเขาจะได้ดีเท่าเขาดีเหมือนเขา สี่อุเบกขาวางเฉย หมายความสิ่งใดก็ตามถ้าเกินวิสัยที่เราจะพึงทำได้เราจะพึงช่วยได้เราก็เฉยไว้ก่อนไม่ซ้ำเติมเขา อันนี้เป็นหลักหลักการของพรหมวิหารสี่ ถ้าคนใดทรงอารมณ์ใจมีพรหมวิหารสี่อยู่บุคคลนั้นจะมีแต่มิตรหาศัตรูยาก คนที่ประกาศคนเป็นศัตรูก็คือคือมีคนเลวอย่างเดียวคนดีเขาไม่เป็นศัตรูกับเรา ฉะนั้นเมื่อคนเลวเป็นศัตรูแล้วก็ต้องปลงเรียกว่าปลงอนิจจังไปเลย ว่าขนาดที่เรามีอารมณ์ใจทรงความดีทั้งสี่อย่างเขายังไม่กลายเป็นศัตรูก็ถือว่าเป็นความเลวอย่างยิ่งของเขา เราช่วยไม่ได้เขามีทุกข์ ต่อไปก็สังหาวัตถุสี่ การอยู่ในโลกนี้จะให้มีความสุข และเมื่อมีพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐานแล้วก็ตั้งใจว่าจะปฏิบัติในสังหาวัตถุสี่ประการให้ครบถ้วน เพื่อความเป็นอยู่เป็นสุขของเรา เพื่อสังหาวัตถุทั้งสี่ประการนี้ถ้าทรงอยู่ได้ปฏิบัติได้ จะมีแต่คนรักไม่มีคนเกลียดนอกจากคนเลว สังหาวัตถุสี่ก็ข้อหนึ่งทานการให้ รู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยเหลือเขาได้หรือให้เขาได้เราก็จะให้ สองปิยวาจาพูดดีพูดเป็นที่รัก วาจาใดนะจะพูดกับบุคคลกลุ่มไหนเขาชอบวาจาอย่างนี้เราพูดอย่างนี้ วาจาประเภทไหนเขาไม่ชอบเราไม่พูดอย่างนี้เราก็เป็นที่รักทั้งสองอย่างนี้เป็นปัจจัยเกิดความรัก แล้วบริการในสามการช่วยเหลือการงาน เขาทำไม่ไหวเราช่วยถึงแม้เขาจะทำไหวแต่พอเราจะช่วยได้ก็ช่วยเขาทำเร็วขึ้น อย่างนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดความรักสำหรับผู้นั้น พระทัจริยาการไม่แก้สมานัตตาการไม่ถือตัวถือตน อยากเข้าไปในสังคมไหนไปกับบุคคลคนไหนก็ตามไปกลุ่มไหนก็ตาม ทำตนเสมอกับเขาคือว่าไม่แสดงอาการรังเกียจเขา อย่างนี้ก็เป็นที่รักของเขา รวมความว่าสังหาวัตถุสี่ประการนี้ทุกคนถ้าปฏิบัติได้ ก็ย่อมจะเป็นที่รักของคนดีทั้งหมด ซึ่งชื่อว่าคนที่ดีมีเหตุมีผลให้เขารัก แต่คนเลวไร้เหตุและผลแล้วก็ปล่อยไป ต่อไปเรื่องใหญ่ก็คือสังห กำหนดสิบในการบวกศีลห้า ตอนนี้ก็จะเว้นวัดวัตบทเจ็ดที่ซ้ำๆกันมีข้อความซ้ำกัน กำหนดสิบบวกศีลห้าก็คือหนึ่งทางกายกรรมหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์โดยเจตนา สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ไม่ดื่มสุราและเมรัยนี่ทางกาย ผู้ทางไปสวรรค์ตรง ถ้าทางวาจาก็หนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบ สามไม่ส่อเสียดยุยงส่งเสริมเพื่อแตกร้าวกัน สี่ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ ตอนนี้ก็เป็นวาจาที่ไปสวรรค์เหมือนกันทางด้านจิตใจก็คือหนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดที่จะได้มาโดยไม่ชอบธรรม เพราะว่าถ้าเป็นทรัพย์สมบัติของคนอื่นแล้วยังไงก็ตามเราไม่อยากได้ของเขา ถ้าเราอยากจะมีเราก็จะทำของเราเอง แต่การดีสองด้านจิตใจความโกรธอาจจะมีอยู่บ้างเป็นของธรรมดาแต่ไม่จองล้างจองผลาญใครไม่ไม่ไม่ไปฆ่าจริง ไม่คาดมาร้าย และในการที่สามมีความเห็นถูกคือยอมรับและถือคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เรียกว่าความดีทั้งสามหมวดที่กล่าวมาแล้วนี้นักเรียนทุกคนจะต้องปฏิบัติได้ เพราะญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายก็ควรปฏิบัติได้เพราะว่าเป็นทางหนีนรก ที่กล่าวว่าเป็นทางหนีนรกก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าบุคคลใดถ้าตัดสังโยชน์สามรายการได้ บุคคลนั้นท่านเรียกว่าพระโสดาบันบ้างพระสกิทาคามีบ้าง สำหรับพระโสดาบันและพระสกิทาคามีมีการปฏิบัติอย่างนี้ ตัดหนึ่งตัดสกายทิฏฐิ ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นของเราเป็นเราเป็นของเราเรามีร่างกายร่างกายมีเราอันนี้ฟังยาก เพราะตัดความรู้สึกว่าร่างกายมันจะไม่ตายทิ้งเสีย ยอมรับตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องตาย แต่ว่าความนึกการนึกถึงความตายก็ไม่จะไม่จำเป็นต้องนึกทุกเวลา ถ้ามียามว่างจิตโปร่งก็มีความรู้สึกตามธรรมดาว่าชีวิตนี้มันต้องตาย เราจะคิดว่าอยู่เท่านั้นเท่านี้มันก็ไม่ถูกเพราะความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมาย มันจะเข้ามาถึงเราเมื่อไรก็ได้สังเกตดูคนเกิดก่อนเราตายไปแล้วเยอะ คนเกิดรุ่นราวคราวเดียวกับเราก็ตายไปแล้วเยอะ คนเกิดที่หลังเราก็ตายไปแล้วเยอะ เพราะความตายเอาแน่นอนแห่งอายุไม่ได้ก็คิดว่าเราอาจจะตายวันนี้ก็ได้ ก่อนที่จะตายได้คิดสร้างความดีไว้ก่อน ก็คือหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า สองยอมรับนับถือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สามยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่สงสัยในความดีของท่าน ท่านดีเราทราบว่าดีก็ไม่สงสัยในได้ของความดียอมรับนับถือด้วยความจริงใจ แล้วก็ต่อไปข้อที่สามศิลปตปรามาส คือว่าไม่ลูบคลำศีล เราปฏิบัติศีลด้วยความตั้งใจจริงด้วยศรัทธาแท้ ที่พระพระใช้กรรมสารศีลว่าปฏิบัติศีลอย่างเคร่งครัดอย่างฆราวาสมีศีลห้าได้กำหนดสิบ พระก็ต้องประกอบศีลห้ากำหนดสิบก็มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนกัน ไม่ใช่มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดลืมกำหนดสิบอันนี้ใช้ไม่ได้ ก็ถือว่าถ้าศีลเล็กไม่มีศีลใหญ่ก็ไม่มี ก็รวมความว่าพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ไม่มีอะไรบ้างก็หนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตจะต้องตายไม่ประมาทในชีวิต คิดไว้เสมอว่าก่อนตายขอยึดพระพุทธเจ้าก็ทำพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วก็โดยการในสามเอาศีลตั้งไว้ค้ำอบายภูมิ และจิตต้องการพระนิพพานเป็นที่ไปมีเท่านี้เอง ก็ทุกคนดูจะเอาตัวอย่างมาเล่าสู่กันฟังสักรายหนึ่งคือขอทาน เจ้าขอทานมาเป็นตัวอย่างให้ท่านหลายฟังแล้วก็คิดว่าเรากับขอทานใครจะดีกว่ากันก็ไม่ใช่มานะทิฏฐินะ ถ้าคิดถึงฐานะเลยคิดว่าฐานะเขาของเราดีกว่าขอทาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอทานคนนี้ก็เป็นโรคเรื้อน ถ้าดูร่างกายของเราก็ดีกว่าเขาอีกแต่ว่าดูกันไปก่อน สำหรับขอทานคนนี้ชื่อว่าสุปปพุทธะ แต่ต่อมาบาลีต่อว่ากุฏฐิ คือสุปปพุทธะเป็นชื่อกุฏฐิตัวท้ายแปลว่าโรคเรื้อน ขอทานคนนี้เป็นโรคเรื้อน ต่อมาวันหนึ่งตั้งใจจะเดินไปขอทาน แต่ว่าในตอนเช้ามืดองค์สมเด็จพระจิตมารเห็นอุปนิสัยของเธอว่าจะเป็นพระโสดาบัน สมเด็จพระพุทธวันจึงไปนั่งเทศระหว่างทางที่เดินเธอจะเดินผ่านไป พอเธอเดินผ่านมาแล้วก็พบองค์สมเด็จพระจอมไตรเข้ากำลังเทศ จะเข้าไปนั่งใกล้ๆคนก็เกรงว่าเขาจะรังเกียจเพราะตัวเองก็เป็นขอทานด้วยและเป็นโรคเรื้อนด้วย จึงนั่งอยู่ห่างๆเมื่อนั่งอยู่ห่างๆแล้วก็ตั้งใจฟังเทศของพระพุทธเจ้าพอพระพุทธเจ้าเทศจบ เราจะมาขอทานสุปปพุทธกุฏิคือท่านสุปปพุทธขี้เรือนนี้ เป็นพระโสดาบัน เมื่อพระพุทธเจ้าเทศจบเธอก็เดินทางไปขอทานต่อไปตอนเย็นก็กลับบ้าน เมื่อกลับบ้านรับทานอาหารตามภาษาขอทานแล้วอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็นอน นอนพอจิตสบายก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราฟังเทศจากองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า เมื่อจบแล้วเราไปขอทานแต่ได้ไปโสดาบัน ถ้าพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าเราได้ไปโสดาบันพระองค์จะดีใจมากคือตามความรู้สึกของท่านนะ แต่พระเจ้าได้ทรงรู้แล้ว ตอนเช้ากินข้าวเสร็จแล้วจึงตั้งใจจะไปกราบทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าท่านเป็นพระโสดาบัน ระหว่างเดินระหว่างทางพระอินทร์อยากจะทดลองกำลังใจ จึงมันลอยขวางหน้าแสดงองค์พระอินทร์ชัด ตามที่ชาวบ้านเขาเข้าใจว่าท่านมีสียังไงมีเครื่องประดับเป็นยังไงท่านแสดงชัดหมด ถ้าถามว่าสุปปพุทธกุฏิ ถ้าพูดภาษาไทยก็ถามว่าสุปปพุทธขี้เรื้อนไปไหน จะไปไหน ท่านสุปปพุทธก็บอกว่าฉันจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระอินทร์ก็ถามว่าจะไปเฝ้าทำไม ท่านก็บอกว่าเมื่อวานนี้เราฟังเทศเป็นพระโสดาบัน แต่วันนี้จะกราบทูลองค์สมเด็จพระทรงธรรมทรงทราบ พระอินทร์อยากจะลองดูว่าท่านเป็นโสดาบันจริงหรือไม่จริง จึงกล่าวว่าสุปปพุทธะถ้าเธอพูดตามที่ฉันพูด แม้จะพูดโดยไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไร ถ้าพูดได้ตามนี้ฉันจะบันดาลให้ร่างกายของเธอหายจากโรคเรื้อนเป็นคนสวย เราจะบันดาลทรัพย์สินให้ตกจากอากาศเป็นมหาเศรษฐีในชาตินี้ ท่านสุปปพุทธะก็ถามว่าให้พูดว่ายังไง พี่ก็บอกว่าเธอจงพูดตามนี้นะว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์เอาแค่นี้ พูดเฉยๆโดยไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรขอให้พูดก็แล้วกันจะให้ตามสัญญา ท่านสุปปพุทธะยกมือชี้หน้าพระอินทร์พระอินทร์ถอยจงถอยไป ท่านดูถูกเราว่าเป็นคนจนด้วยความจริงเราจนแต่โลกียทรัพย์ตาริยทรัพย์เราเป็นบริบูรณ์มากมีศรัทธาเป็นต้น พระอินทร์เห็นว่าสุปปพุทธะมีความมั่นคงจริงท่านก็หลีกไป หลังจากนั้นท่านไปแล้วแต่ไม่ทันจะถึงพระพุทธเจ้าปรากฏว่าวัวขิดวัวฝึกวัวขิดตาย พระบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหลายทุกคน ให้รู้กำลังใจของพระโสดาบัน ว่าคนที่เป็นพระโสดาบันจริงๆกำลังใจมั่นคงจริงๆมีอยู่สองจุด คือหนึ่งยอมรับมาถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ แล้วก็บริการมีสองมีศีลบริสุทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมบถสิบ การที่พูดมานี้ถ้าบังเอิญใครทำได้นะ ก็จงอย่าถือตัวถือตนว่าเราเป็นพระโสดาบันหรือสกิทาคามี ถ้ายังมีความรู้สึกว่าเราทำได้ตามนี้เราเป็นพระอริยเจ้า ไปเห็นคนที่ยังไม่เป็นพระอริยเจ้าแสดงการดูถูกดูหมิ่นเขาว่าเขาเลวกว่าเราเราดีกว่าเขา อย่างนั้นเพิ่งทราบว่าท่านยังไม่เป็นพระอริยเจ้า ถ้าเพียงพระอริยเจ้ามีแต่กำลังจะลดกิเลสลงมานะทิฏฐิจะลดลง จะไม่มีความรู้สึกตามนั้นคิดว่าหนึ่งเวลานี้เราเป็นพระโสดาบัน เราเป็นคนที่ยังไม่จบกิจพุทธศาสนา คือต้องเป็นสกิทาคามีต่อไปก็เก็บปากการพูดเลอะเทอะตั้งใจปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสกิทาคามี เมื่อได้พระสกิทาคามีพอใจแล้วก็ยังไม่หยุดยั้งยังไม่พอใจต่อไปอีกต้องการเป็นพระอนาคามี ปฏิบัติในพระอนาคามีก็ยังมีความรู้สึกว่าเรายังไม่พอยังไม่จบต้องการเป็นอรหันต์ เมื่อถึงความเป็นอรหันต์แล้วอารมณ์ก็หยุด ก็ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองดีพอเพราะยังมีร่างกายอยู่ ยังมีร่างกายเพียงใดกำลังใจยังมีความทุกข์เพียงนั้นที่ยังไม่พอยังเก็บต่อไปอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย นี่ก็แนะนำกันว่าวิธีปฏิบัติจริงๆหนึ่งต้องมีพรหมวิหารสี่ สองสหวัตถุสี่ สามกำหนดสิทธิ์เป็นพื้นฐาน หลังจากนั้นก็ตั้งความรู้สึกว่าชีวิตที่มันต้องตายอย่าให้จิตมันยอมรับตามความเป็นจริง แล้วก็ต่อไปตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์จิตหวังนิพพานพระนิพพานเป็นที่ไป ต่อนนี้ไปก็ขอแนะนำการปฏิบัติมโนยิทธิ คำว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ ทุกคนจะเริ่มปฏิบัติเขายอมรับความจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ถ้าตายคราวนี้เราไม่รวมอยู่อบายภูมิอย่างเลวเราจะไปสวรรค์ อย่างกลางเราจะไปพรหมโลกอย่างดีที่สุดเราจะไปนิพพาน หลังจากนั้นก็ทุกคนกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้สึกว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้สึกว่าหายใจออก เวลาหายใจเข้านึกภาวนาตามวนะมะปะทะ ขอโทษหายใจเข้านึกตามวนะมะหายใจออกนึกตามวะพะทะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ หายใจเข้านึกตามวนะมะหายใจออกนึกตามวะพะทะ ขณะที่ภาวนาอยู่ขอทุกคนหนึ่งอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด ถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นจิตใจจะฟุ้งซ่าน อารมณ์จะไม่ทรงตัวความเป็นทิพย์ของจิตจะไปเกิดเพราะต้องสร้างความทิพย์ก่อน คือความเป็นทิพย์ของจิตนี้เราเรียกว่าทิพยจักขุญาณตัวนี้จะต้องเกิดก่อน คำว่าทิพยญาณนี้ขอทุกคนเข้าใจว่าไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ ถ้าลูกตาเป็นทิพย์ก็เรียกทิพย์เนตร คำว่าทิพยญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ พยานแปลว่ารู้ อาศัยความรู้สึกเป็นสำคัญทุกความรู้สึกของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทนั้นเกิดขึ้นไม่เสมอกัน บางคนที่มีจิตสะอาดจากกิเลสน้อยมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพ บางคนมีความมีจิตสะอาดจากกิเลสปานกลางมีความรู้สึกเพราะจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนัก บางคนจิตสะอาดถึงที่สุดมีความรู้สึกเพราะจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก คือความเป็นทุกข์ของจิตจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีคนเข้าไปแนะนำหลังจากฟังฟังคำแนะนำแล้วเราก็จะ สมาทานเสร็จทุกคนก็จะเข้าที่ ในเมื่อเข้าที่แล้วเขาจะภาวนาประมาณสิบนาทีหายใจเข้านึกว่านะมะจะออกในพระทะ หลังจากนั้นก็จะมีคนเข้าไปแนะนำตอนนี้มีคนเข้าไปแนะนำในของบรรดาญาโยมทั้งหมดหยุดภาวนา เลิกภาวนาไปเลย แล้วก็ไม่ต้องสนใจกับลมหายใจก็ออก ตั้งใจฟังคำคำแนะนำในการตัดกิเลสที่คนแนะนำเขาจะแนะนำให้ฟัง เขาจะพูดให้ฟัง ขณะที่จิตฟังเสียงธรรมะจากเขาพูดจิตจะค่อยๆว่างจากกิเลสทีละน้อยละน้อย เวลานั้นถ้าเขาเขาแนะนำไปก็เห็นว่าจิตเริ่มสะอาดความเป็นทิพย์เริ่มเกิด เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง ถ้าความรู้สึกว่ามีให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรกว่าไม่ผิด ถ้าความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามี ถ้าความรู้สึกว่าไม่มีก็เฉยว่าบอกว่ายังไม่มีความรู้สึก เพราะว่าถามว่าท่านได้อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าความรู้สึกเป็นยังไงก็ตอบตามนั้น ถ้าเราถามว่าท่านได้มาแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกที่บอก หลังจากนั้นครูผู้แนะนำจะแนะนำไปพระจุลามณีเจดีย์สถานไม่ใช่แนะนำไปนะ เขาแนะนำให้เราไป ไปถึงที่นั่นจะพบพระพุทธเจ้าพบพระอรหันต์พบเทวดาและพรหมมากมาย หลังจากนั้นถ้ามีกำลังใจพอเขาจะพาไปนิพพานนี่เฉพาะบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เฉพาะนักเรียนวันนี้ไม่ต้องมีการซ้อม ให้นั่งภาวนาเฉยๆเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกเนื้อพระทะ สร้างกำลังใจเป็นสมาธิถ้าจิตเป็นสมาธิดีแล้วความเป็นทิพย์จะแจ่มใสมากที่เคยได้มานะ จะมีสภาพแจ่มใสมากก่อนที่จะภาวนาลืมตาดูพระพุทธรูปซะก่อนจำภาพพระพุทธรูปให้ได้ชัดเจนแจ่มใสตามที่เราเห็นได้ หลังจากนั้นหลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปภาวนาให้ใจเข้านึกว่านะมาจะออกเถอะพระทะ ถ้ารูปพระพุทธรูปเลือนลางไปลืมตาดูใหม่อันนี้ไม่ห้าม จำได้แล้วหลับตาใหม่ภาวนาต่อไป ถ้าภาพรูปพระพุทธรูปไม่เลือนไปจากใจมีสีเหลืองตามปกติถือว่า ก็ถือว่าจิตทรงสมาธิเล็กน้อยแต่ว่าใช้ได้ ถ้าภาวนาไปนึกถึงภาพกันไปโดยไม่คิดอย่างอื่น ต่อไปสีพระรูปจะคลายองค์จะคลายสี เป็นสีขาวจะเหลืองอ่อนๆค่อยๆเหลืองลดลงลดลงลดลง จนทั้งกลายเป็นสีขาวหมดอย่างนี้ถือเป็นอุปจาระเต็มที่คือใกล้จะถึงฌาน ถ้าภาวนาไปภาวนาไปนึกถึงภาพไปบังเอิญภาพรูปเป็นแก้วทั้งองค์อย่างนี้จิตเป็นฌาน แต่ว่าจงอย่าบังคับจิตนะตั้งใจลืมตานึกเห็นภาพท่าน แล้วก็หลับตานึกถึงภาพถึงแม้ว่าสีจะไม่กลายจิตใจยังมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราจำภาพพระพุทธเจ้าได้พระรูปได้อย่างนี้ก็ใช้ได้เป็นสมาธิ ถ้าทำได้อย่างนี้ทุกคน จะมีสมาธิดี ความจำจะดี และความคิดอ่านจะดีการศึกษาเอ่อ จะมีเปอร์เซ็นต์ก็มีมีความจำดีขึ้นการเรียนจะดีขึ้น ถ้าต่อนนี้ไปพระดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนนั้นมันเด็กนะหันหน้าไปพุทธรูป หันหน้าไปทางโน้นตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน